เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้ววันนี้มาพบกับ แอดเจด ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำ combo กันระหว่าง Yue กับ Bonnie กันให้ชมกันนะครับ ว่า Yue กับ Bonnie เนี่ยมันเป็นคู่ที่มันเข้าขากันได้สุดยอดมากนะครับ ก็จริงๆแล้ว trick ในการเล่นสำหรับ combo นี้เนี่ยก็คือจะให้ Bonnie เนี่ยเป็นคนจับล็อกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย Yue เนี่ยพอมันจับล็อกปุ๊บเราก็จะสามารถเล็งเป้าได้แบบง่ายๆนะครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบ skill combo ด้วยกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็เคลียร์เลนกลางไปก่อน ซึ่งในเกมนี้เนี่ย Bonnie เนี่ยเป็น roaming support นะเออคือบอนนี่มันเป็น roam ได้อยู่ละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเออทีมเราก็ไม่มีแทงนะเออคือคือมันไม่มีแทงอะไรเลยเนี่ยเนี่ยมันเป็นการจับล็อกเนี่ยแล้วก็โดนเต็มๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้ first blood ไปเต็มๆเลย โอเคเฮ้ยตอนนี้ Bonnie จะ Bonnie กำลังจะโดนแต่ว่า เออจับล็อกได้จับล็อกให้ได้ฟึบฟึบฟึบเดี๋ยวขอยิงปั๊บปั๊บโอ้โหมันมัน flick หลบไปนิดนึงนะ เอ้ยขอนิดนึงโหคือเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดเอ่อตัวมีหน้าไม่ได้ flick ไปเนี่ยก็น่าจะ kill ได้นะเออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา เอ่อเก็บฟาร์มเลเวลกันนิดนึงเออเพราะ Yue เนี่ยอ่ะจริงๆมันก็ damage แรงอยู่แล้วล่ะเออแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ของเพื่อเพิ่มความแรงนิดนึงตอนช่วงนี้อุ้ยตรงนี้ โอ้โหมาเลยครับเรียวมะ มาเลยมาเลยเรียวมะไม่กลัวอยู่แล้วโอเคจับล็อกแต่ว่าเราเราดันใช้ skill ไปละ เรียบร้อยเรียวมะตาย โอเค มาก็ก็เดินเกมต่อนะเดี๋ยวเราจะเดินกับ Bonnie นะ ก็แต่ว่าตรงนี้เนี่ยขอมาฟาร์มกับทางป่านิดนึงเพื่อขอแท็กป่าเพื่อให้ได้เลเวลเลเวลสี่นิดนึงเออ เราต้องเอาเลเวลสี่มาเพราะว่าจะได้มี ulti ในการโอ้โหแต่ว่า Bonnie เราตายละแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือเกมนี้เนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าเราได้ first blood ไป เนี่ยเดี๋ยวพอ Yue มีมีของเยอะหน่อยนะเดี๋ยวก็แบบ สามารถแบบทำ damage ได้แรงขึ้นเยอะเลยอะ เออ นะเดี๋ยวเราก็เดินกับ Bonnie นะเออเพราะว่าถ้าเกิดทำ combo กันเนี่ยก็คือระหว่าง Bonnie กับเราเนี่ยค่อนข้างโหดโหดมากจริงโอ้ตรงนี้มีหน้าเล่นโหดเลยเนี่ยมีหน้าเล่นโหดเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เจอแบบยิงไปสองช็อต ตายอย่างเขียนนะเออ ก็เดี๋ยวพอเราเคลียร์ mage เราเลนกลางเนาะพอเคลียร์เสร็จปุ๊บก็มา <coughs> ก็มาเคลียร์กลางต่อ เออ โอเคมา เราเคลียร์ creep ได้ไวอยู่แล้วแล้วเราก็ เดินไปสมทบกับเลน carry อ่าเพราะตอนนี้เนี่ย mage ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เดินช้ากว่าเราละ มามาดิโอ้โหมาเลยมาเลยเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห damage ขาดไปนิดนึง โอ้โห damage ขาดไปนิดเดียวจริงๆนะเนี่ย เนี่ยโอ้โหแต่ว่าเจ็บหนักนะฝั่งศัตรูนี่เจ็บหนักเลย เนี่ยมันเป็น skill ที่ค่อนข้างได้เปรียบนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวต้องผลักผลักศัตรูไปปุ๊บแน่ต้องผลักให้ให้ได้นะ เออ ก็มามาดิมาดิอือคิกซี่คิกซี่คิกซี่เจ็บหนักมากคิกซี่เจ็บหนักมาก ปุ๊บโอ้โหมาโอ้โหมากันเยอะมากันเยอะเราต้องถอยก่อนโอ้โห Bonnie ตาย Bonnie ตายเราก็ยิงมายิงปุ๊บเรียบร้อย โอ้โห ค่อนข้างโหดนะครับ นะ ตอนนี้เราก็มาเดินเลนกลางก่อนนิดนึงเพราะว่าเอ่อ ทั้งทั้งทั้งโรมทั้งเอ่อป่าของเราเนี่ยตายโอ้โหเรียบร้อยอืมจะโดนไหมจะโดนไหมเกือบนะเนี่ยเกือบนะเนี่ยโอ้โห เราต้องกระโดดหลบนิดนึงเรียวมะ คือ ulti เนี่ยของ Yue เนี่ยสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยใช้ในการแบบ เข้าหาศัตรูก็ได้แต่ว่าจริงๆไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าตัวมันต้องเน้นแบบยิงไกลๆนิดนึง แล้วก็ Yue เนี่ยคือทำหน้าที่เป็นตัวเช็คพุ่มได้เพราะว่า Bonnie skill มันแบบ โอ้โหเราโดนเราโดนโอ้โหเราโดนหนักเราโดนหนักโดนหนักโอ้โหเจอโถมมาสี่ตัว ไม่ตายก็บ้าแล้วจะโถมอะไรหนักขนาดนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เกมเราโอ้โหสกอร์เราตามเนาะแต่ว่า ไม่เป็นไรเราว่าเรายังสู้ไหว ป้อมบนน่าจะเสียนะเราก็ต้องมาโฟกัสที่ป้อมกลางกันนิดนึง มาเดี๋ยวลุยต่อนะลุยต่อ ก็เกมนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจริงๆมันไม่ไม่โลมไม่จำเป็นต้องมีต้องเป็นแทงก็ได้ เนาะแต่ว่า ก็ต้องดูบางเกมแหละ อันนี้โอ้โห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 ต้องถอยหลบนิดนึง ถอยหลบถอยหลบถอยหลบ นะ โอ้สั่งโอ้โหนาคอสไปทำอะไรตรงนั้นมานาคอสไปทำอะไรตรงนั้นไปทำอะไรตรงนั้น โอ้โห มันต้องเคลียร์เคลียร์เลนเคลียร์เลนกลางก่อน อืม อ่า ไม่เป็นไรเรายิงโซนไปเรื่อยๆนะปุ๊บ นี่ เนี่ยคือมีหน้าเขาไม่กล้าเข้าใกล้เราเลย เนี่ยเนี่ยมีหน้าไม่ไม่กล้าเข้าใกล้คือตัวไหนเนี่ยถ้าเกิดแบบโดนล็อกเนี่ยรับรอง โดนแน่นอน อืมโอ้โหเฉียดเฉียดไว้เนี่ยคิกซี่คิกซี่โดนเฉียดเฉียดยังเกือบตายขนาดเนี้ย โอ้โหจริงๆเมื่อกี้ถ้ามีนาคอสอยู่นะไม่น่ารอดนะเนี่ย ฮึบฮึบเอ้ยตรงนั้นมีมีตัวอะไรมา เออมีหน้ากำลังจะแบบวิ่งเข้ามาเกี่ยวเราเหรอ เราก็ยิงเช็คไปนะยิงเช็คไปนะโอ้โห มีหน้าน่าจะเจ็บเจ็บอยู่ระดับหนึ่งเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันพยายามพยายามเข้ามาเกี่ยวเราให้ได้เลยเนี่ย โอ้โหมีหน้าโดนโดนโดนหนักนะโดนหนักเรียบร้อยเสร็จไหมเสร็จไหม เฮ้ยเราต้องไปช่วยเพื่อนนะต้องไปช่วยเพื่อนต้องไปช่วยเพื่อนปึ๊บผลักไปนิดนึง ผลักไปผลักไปเออ เนี่ยเราต้องผลักเพื่อนผลักผลักศัตรูให้เพื่อนนะไม่งั้นแบบเมื่อกี้เนี่ย Bonnie น่าจะน่าจะตายนะ เดี๋ยวเราก็เช็คพุ่มด้วยปุ๊บยิงไปยิงไป อ่าไบเข้ามาทางขวานะครับ ทาง L ขวา I ขวาดิไม่ใช่ L ละ โทษโทษโทษ ชินเคยชินกับของเดิมนิดนึง โอ้เดี๋ยวเราขอกลับกลับบ้านก่อนนิดนึงนะเพราะว่า เออเรา เราเลือดเหลือครึ่งนึงไม่คุ้มไม่คุ้ม ถึงเราจะแบบเป็นตัวที่แบบสามารถโจมตีในระยะไกลได้แต่ว่าก็ไม่ควรประมาทเพราะว่าถ้าเกิดเจอโถมมาทีเดียวเนี่ย น่าจะไม่รอด บอนนี่เราเช็ค ในซ้ายเรียบร้อยนะ เนี่ยนะเป็นโอ้คิกซี่มาอือหืออือหือคิกซี่เจ็บหนักนะเนี่ย เจ็บหนักเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเราต้องผลักก่อนเฮ้ยบอนนี่ไหวไหมไหวไหมอือบอนนี่ไม่ไหว อ่าบอนนี่เข้าลึกไปนิดนึง อ่าแต่ไบร์ทเมื่อกี้โดนเฉียดๆนะ เอ่อตรงนี้เดี๋ยวขอเอาเลนกลางอีกนิดนึงนะเคลียร์ creep เลนกลางนิดนึง อ่ามา ตอนนี้ item เรามีค่อนข้างรุนแรงละ นะ มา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 เดี๋ยวเราต้องคอยช่วยเพื่อนนะ ยิงไปยิงไปยิงไปผลัก ผลักไปเออเรียบร้อย ฆ่าได้นะ เนี่ยไบไบคือแบบ คือถ้าเกิดเลือดมันหมดปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามแบบถอยห่างไปเลย ไม่ต้องแบบเข้าใกล้อ่าเดี๋ยวเราเราแล้วเราก็ไปเดินกับ Bonnie คอยเช็คพุ่มให้กับ Bonnie ด้วยนิดนึงเพราะว่าถ้า Bonnie เขาไม่ยอมใช้ skill หนึ่งเช็คเนี่ยก็อาจจะเห็น vision ลำบากนิดนึง อ่าตรงนี้ปุ๊บโห เนี่ย <laughs> เทลโดนไปทีครึ่งหลอดนะ ถ้าเกิดเราแบบดักพุ่มแล้วก็ดักฆ่าสักตัวอะไรเงี้ยเราค่อนข้างจะได้เปรียบ ในการทำ combo ระหว่างเรากับเนี่ยอ่าเรียบร้อยฟึบอืม shutdown ไปเลย โอเค นี่ครับข้อดีข้อดีของ Bonnie เนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้แหละอุ้ยมันมีตรงนี้มีมีมีหน้ามา มีหน้าจะมาเหรออ่าตรงนี้เขาเขาพยายามมานะ เขาพยายามมาอืม เราก็ป้องกันไว้ปึ๊บอืมมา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 เขาพยายามโถมนะ แล้วเราก็ไม่กลัว เราพยายามเช็คพุ่มไปเรื่อยๆอืม ตอนนี้มีหน้ามีหน้ากับคิกซี่เขาอยู่ด้านบนเนาะไปไปไปเคลียร์บนกัน ตอนนี้ roam mage carry ของทีมเราอยู่ด้วยกัน จะอยู่กันด้วยกันได้อีกนานไหม จับล็อกนิดนึงจับล็อกนิดนึงเออ เออจับล็อกนิดนึงเรียบร้อย เรียบร้อยนะโอ้โหตรงนี้โอ้โหไบมาไบมาไบมา ต้องถอยนิดนึงเรียบร้อย เรียบร้อยเจอเราฆ่าไบไปเรียบร้อยนะ เล่น Yue ต้อง ต้องพยายามแบบจ่าย skill แบบเยอะๆนิดนึงปุ๊บ จ่ายให้มันโดนตรงกลางเลยตรงกลางวง ซึ่งพอมี skill ของ Bonnie เนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างโอเคมากเอาจริง แต่ว่า Bonnie เนี่ยเป็นเป็นตัวที่แบบ เป็นตัวเป็นตัวเป็นตัว mage ที่ทำหน้าที่เป็น roaming support ได้ดีนะ เออเราว่าแบบดีพอๆกับอลิสอะไรพวกนี้เลยอลิสมันแบบค่อนค่อนข้าง slow ใช่ไหมเนี่ยปุ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยไปนะโอ้โหโอ้โหจะดึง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  จะดึง เฮ้ย เฮ้ยจะดึง จ่าย skill ไปก่อนเออ ตอนนี้ roam เรากลับบ้านเราก็กลับบ้านนะเราไม่จำเป็นต้องทู่ซีแบบไปลุยต่อ เออเราพยายามแบบเดินกับเพื่อนเนี่ย เดินมา carry เพราะว่าช่วง late game carry น่าจะต้องเป็นตัวแบกนี่แหละ นะตัวแบกเราหน่อย หรือเราจะเป็นคนแบก carry นะ <laughs> เราก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดเนาะเออในแต่ละเกมโอ้โหเนี่ยคิกซี่คิกซี่มา เรียบร้อยเรียบร้อยเจอเข้าไปผลักเข้าไป ผลักเข้าไปมันพยายามดึงตัวสำคัญของเรานะ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหเทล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 พยายามดึงเทลเทลพยายามยิงนะเพราะไม่มีใคร offlane offlane ไปจัดการเล่นเล่นบนหน่อย อ่ะเจอไบค์มานะเรียบร้อยเจอล็อก ulti เรียบร้อยเลย ไบค์นี้แบบ นิ่งเลย <laughs> ขยับไม่ได้ โอ้เทลเทลเทลมีงานดักพุ่มด้วยเว้ย นะเอาไหม กล้าลุยสองคนเหรอ เรามีเรามีสองคนนะเนี่ยตอนนี้ roam mage carry มาอยู่ด้วยกัน อืมนะ มาดิมาดิ มาดิ มาดิเออ คือเราทั้งเราทั้ง Bonnie เนี่ยใช้เป็น skill zone กันได้เลยเนี่ย ค่อนข้าง เจ็บนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก ไปกำลังจะโถมมา ชึบ ชึบน่ะ เรียบร้อยจะกันอยู่ไหมกันอยู่ไหมเรียบร้อยโดนไหมโอ้โห นิดเดียว อ่ะ โอ้ เราก็เอาอีกป้อมได้นะเอาอีกป้อมได้สบายๆเลย มีใครมีใครจะมากันอะไรไหม มีใครจะมากันไหมเทลบอกว่าเทลสู้ไม่ไหว โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกมนี้ก็คือเป็น combo ระหว่าง Yue กับ Bonnie นะ ก็ถ้าเกิดใครใครที่แบบกดคู่เนี่ยสามารถเอาไปเล่นคู่กันได้เลย เออเอาลองเอาคอมโบนี้ไปเล่นดู เพราะอันเนี้ยของเราเนี่ยเรากดมาแบบ solo rank มันก็เลยอาจจะแบบคอมโบได้ไม่ไม่ได้เยอะมาก ก็เกมนี้เนี่ยเราก็ได้เป็นคะแนนอันดับหนึ่งเนาะเพราะเราก็ทำ damage ได้สูงสุดนั่นแหละ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นคอมโบอะไรก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ